10 ปีได้แล้ว เสียแต่ต้นเสียแต่ดอกต้นยังอยู่เหมือนเดิมมันไปยืมมา10,000เสียก็ไป17,000แล้วยังไม่จบ
ครั้งละ ก็คือรวม20,000
27,000ก็มาเอาเดือนละ1,000 2,000แบบนั้นเลย
แล้วถ้าไม่มีให้
ไม่มีไอ้เขาก็ด่าเลย <laughs> ผมกลัวก็ว่าจะก้องศาลว่าไปก้องกันเลยเราก็ไม่กลัวยอมติดตารางว่าอย่างนั้นแหละ
เคยถูกข่มขู่ยังไงบ้างคะ ที่นี่มีชาวบ้านเขาเป็นหนี้นอกระบบกันหลายรายไหมคะ
ก็หลายรายน้องสาวก็เป็นกัน ที่บ้านเป็นกันเยอะ
ส่วนใหญ่นายทุนเป็นคนที่ไหนคะ
คนจังหวัดตรังนี่นะคนใต้ตรงนั้นนะเขาดำ
ก็คือคนในหมู่บ้านไว้กันเอง
คนในหมู่บ้านเนี่ย มาตาม
แล้ว การให้ไปลง แก้หนี้นอก
อยากไปลง <laughs> ไปลงให้เขาแก้ไขเจ้าหน้าที่มาดูแลถึงรากหญ้านี่ <laughs> ว่าแก้ไขกันยังไงให้พาเจ้าหนี้มาด้วย
มีความหวังไหมคะ
<laughs> มีความหวัง <laughs> แต่ก็ช่วยได้
แล้วเงินดิจิตอลล่ะคะมีความหวังไหม
<laughs> ไม่มีความหวัง <laughs> ไม่อยากได้แก้ไขได้ถึงนี่ก็ได้นี่นอกระบบนี่
ไม่อยากได้เงิน ให้แก้หนี้นอกระบบอย่างเดียว
<laughs> มาแก้นี่นอกระบบก็ได้นี่
ที่ผ่านมาเคยมามีใครมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบหรือยัง
ไม่เคยมีเลยนี่เพิ่งมีนี่
เคยมาคุยกับเจ้าหนี้อะไรไหมคะ
ไม่เคยมี เพิ่งออกข่าวเนี่ยนะที่นายกคนใหม่นี่เจตานี่เนี่ยจะช่วยหนี้นอกระบบนี่
ก่อนหน้านี้เดือดร้อนยังไงบ้างคะ
โอ้เดือดร้อนเยอะนี่ คนเดือดร้อนกันหมดนี่หมู่จีนติดหนี้นอกระบบทั้งนั้นเลย
ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ
ฝนตกเป็นปีแล้ว ถ้าเขาช่วยได้ก็ดี <laughs> รากหญ้าเยอะติดได้รายวันทั้งนั้นเลย เอินเป็นเดือนดอกก็ไม่จ่ายก็ทำรายวันทั้งนั้นเสียแต่ต้นนะดอกยังคงอยู่เสียแต่ดอกต้นอยู่เหมือนเดิม เสียแต่ต้นเสียแต่ดอกเสียแต่ดอกต้นอยู่เหมือนเดิม มันไม่จบอัน10 ปีก็ไม่หมด
เอาตามไปโลกกับ ตามไปโลก
<laughs>
ได้ครับได้
เอา ต้นสัก
ไม่มีไม่มีไม่มีก็คือไม่เป็นไรไม่ต้องตอบ อันนี้ที่ว่ากู้จากนอกประมาณการได้ไหมอะ
เราประมาณ
ประมา
เพราะว่าเราต้องเอาไปลงข้อมูล
ณว่าอ่าฮะใช่ค่ะ
ใน
ประมาณปีสองปีไม่ทัน
ลองประมาณ